โอเค ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะ เล่นเลยดีกว่า
Goodbye. Bye.
ไม่เอา ไม่ดู
So now we've taken two journeys.
ดูแล้วเศร้า โอเค ลื่น ไม่กระตุก แป๊บหนึ่งนะ
ลาลาลา
โอเค cast ต่อ ก
อันนี้แค่ทั้งวันเลยเหรอ
็ อันนี้ cast Kingdom Hearts อยู่ โปเกมอน cast ไป2 part แล้ว พักก่อน <laughs> ก็หลังจาก
เราต้องหา
วันนี้นี่ cast กันยาวๆเลยนะ โอเค ตอนนี้ก็มี อะไรให้เลือกเนี่ย มีดาบใช่ไหม มีโล่ มีคาถา ไม่อะ เราจะไม่
เราต้องเป็นดาบกุญแจดาบปลักขิก
มันมีดาบ มันมีให้เลือกว่าจะเป็นสายไหน มันมี กูก่อนเลยเลยกูเอ้ย ก่อนอื่นเลยกูต้องเลือกดาบก่อนเลยครับ yes แล้วเอาป้องกันได้ดีกว่า กูจะไม่เล่นสายเวท กูจะไม่ใช้ skill เวทเลยให้ดูเถอะ
พี่มังงัดสกิลเวทอาจจะโหดก็ได้ไง
ไม่ เคยเล่นแล้ว ไม่โหด ช้า หวดหน้าบอสไม่ทันนะ เบาด้วยมั้ง yes โอเค เมื่อเลือกเสร็จแล้วมันก็จะผุดลงไป ไม่เอา เราไม่ดู cutscene ตัดไป
อ้าวเผื่อคนดูแอบดู cutscene ก็ได้พี่
อ้าว อยากดูคุณก็ไปติดตามเอาเองนะครับ ผมจะมาไฟ จะมากระทืบมอนเข้าใจเปล่า
โอ้คนดูอาจจะดู cutscene น่ะอาจ cutscene อาจสนุก
เนื้อเรื่องนี้ก็ไปหาอ่านเอาเองนะครับผม เพราะว่าผมอ่านจนเบื่อแล้วเนื้อเรื่อง
อ่ะแบบไม่เป็นมางั้นมันเป็นภาษาอังกฤษ
นั่นมันเองมากกว่ามั้ง <laughs>
เออ
อย่าให้พี่ต้องแชร์นะเว้ยแบงค์
เฮ้ยเธอทำงั้นล่ะ
<laughs> โอเค
จากกันมานานนะพี่นะ
A กด A จะเป็น Attack ก็คือโจมตี กด L
L ก็เป็น L O รถอย่างเดียวว่าดาว
L หรือ R ก็จะเป็น พลังใช่ไหมเป็น skill พิเศษ มันจะเลื่อนเป้า อันนี้มอง มองซ้ายมองขวา โอเค เรียบร้อย เรียนรู้
เรียนรู้และเปลี่ยนแปลง เหมือนในตำราเขาว่าไว้
นี่อยู่ในช่วงหมวดสอน กด Y เอ้ย X เป็นการใช้ skill อย่างนี้นี่เอง อ๋อแถบด้านล่างระหว่างที่โจมตีก็จะมีเลเวลของอาวุธ ยิ่งโจมตีก็จะมีความสามารถ
อ่าแล้วเอา
เลเวลยิ่งสูงยิ่งมีความสามารถของอาวุธ ที่ตั้งค่าไว้เหรอโอเคอย่างนี้นี่เอง ตอนนี้เนี่ยเวทมนต์ยูทอะไรเนี่ย โอ้เชี่ยแม่งห่วย กดกันได้ไหม ยังไม่มีกันนะ รู้สึกจะมี skill 2 skill เองตอนนี้ skill โดดทุบ กับ skill พุ่งโอเคเป็นไปได้ด้วยดีโอ้แม่งโอ้ใจเย็นใจเย็นเลยใจเย็นตอนนี้ skill กู max แล้ว โอ้พอเต็ม max ปุ๊บก็จะมี ulti ให้อีกอ๋ออย่างนี้นี่เอง พอ skill max แล้วจะมี ulti level up ให้กด โอเคให้กดสตาร์ท
สตาร์ทเอาไม่ใช่ตับอ่ะ
อ๋อนี่ไงจะมีช่องให้ใส่เพิ่ม status ต่างๆนี่ไง จะมีเหรียญ level up เวลา level up หนึ่งทีเหรียญจะเพิ่มอะไรบ้างวะ เหรียญรู้สึกว่าจะเพิ่มพวก damage เฉลี่ย
ชีเพเชีย
พวก damage เวทมนต์ damage ป้องกันอะไรพวกนี้เฉลี่ยมั้ง โอเค get ละ ตรงนี้อะไรเนี่ย ตรงนี้ จะเป็นอะไร อ้าวไม่มีอะไรนี่หว่า มึงให้กูเดินมาเฉยประตูเอ้ยเดี๋ยว อ๋อนี่คือ save ไอ้วงกลมหมุนๆนี่คือ save โอเคลุย แบงค์ไม่เล่นเหรอ Kingdom Hearts
อย่าเลยพี่เกรงใจ
ตัด cutscene ไปไม่อยากดู โอเคตอนนี้เราอยู่ที่ map อะไรเนี่ยชายหาด ตัด cutscene ไปขี้เกียจดูไม่เอาไม่ดู โอเค save ก่อน ยอดเยี่ยมมากโอเค ไอ้เหลี่ยมๆนี่คืออะไร ไม่เอาเราไม่ได้มาเพื่อม่อหญิงเราจะไม่คุยกับผู้หญิง เราจะมาเพื่อไฟ อ้าวบอกจะไม่คุยกูกดคุยไปละ
เราจะมาเพื่อกระทืบคน
อืดๆอ่ะ โอ้เดี๋ยว ใจเย็นหนู อ่าฮ่าโหเวลาฟันแล้วมีล้ออาฮ่าด้วย หล่อจริงๆเลยพระเอกเรา โอเคเป็นมุมมอง จะทำให้มันเห็นมุมมองเป็นแนวกว้างนี่ทำไงวะเนี่ย โอเค กด select นะ โอเค เจออะไรกูทุบหมดอะตอนเนี้ย เก็บของให้หมด ทั้งหมดที่มี นี่อะไรเนี่ย โอ้ นี่คือระบบไม่ต้องกระโดดครับ แค่ เดินมาประมาณปลายๆอย่างเงี้ยมันกระโดดให้เองเลย โอ้ สุดยอด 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 อย่างนี้ก็สบายสำหรับคนที่ กะประมาณกระโดดไม่เป็นนะ โอ้ ได้อะไรเนี่ย บวก HP 2แป๊บหนึ่งนะครับผม โทรศัพท์โทรมา คุณแบงค์ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย คุณแบงค์ครับ รู้สึกว่าคุณแบงค์ยังไม่ได้อยู่ในสายนะครับ โอเค เรามาหาของกันต่อ ดูจากแผนที่นี่ ไอ้กล่องเหลี่ยมๆที่มีขอบสีเขียวเนี่ย น่าจะเป็นไอเทมที่เราต้องไปเก็บให้หมดนะ โอเค เก็บให้หมด เมื่อกี้เหมือนได้อะไรมา เช็คซิ เช็คซิ อ๋อ เพิ่ม HP 2 อุ๊ย ได้อะไรเนี่ย ปลดล็อก Equipment ด้วยเหรอ นี่คืออะไร มัน อ๋อ ล็อกเป้าหรืออะไรสักอย่าง โอเค ไป อะไร เงิน โอ้ อ๋อ นี่ไง มันมี ดิฟ ด้วย มี skill diff ด้วยครับ เอาไว้หลบใช่ไหม เฮ้ยชึบ เฮ้ยชึบ เอ้ย แต่แม่งเร็วอ่ะ ตอนวิ่งว่ะ โอ้ ช่างเป็น skill ที่ใช้ประโยชน์ได้ดีจริงๆ ขึ้นบันได รู้สึกจะได้อะไรเนี่ย มันแค่วางไว้เฉยๆ ไม่ได้เพิ่มอะไรเลยนี่หว่า มันจะเพิ่มให้จริงๆด้วย วางไว้เฉยไม่ได้เพิ่มอะไร โอเค ไปต่อเลย จุดมุ่งหมายของเราน่าจะเป็นประตูนั้น ใช่หรือไม่ ไปเลย ฮะ เอ้ย เดี๋ยว มีอะไรอยู่ในนี้ เงิน เอ้ย นี่คืออะไร นี่คืออะไร
พอแล้วพอแล้ว
ประตู
มากชอบ
แป๊บหนึ่งเดี๋ยว กูจะไปทางไหนดีเนี่ย โอ้นู่นนู่นฝั่งนู้นยังมีของอยู่ครับแหมไม่เห็นนี่ ไม่รู้เลยเนี่ย ไม่มองทางนี้ไม่มองมุมนี้นี่ไม่เห็นเลยครับโอเค
บอส
ว่าไงครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ cast เกมอยู่ครับผม
อ๋อเกมอะไรครับ
เกม Kingdom Hearts ครับ
คือ
ฮะ อะไรครับ
Kingdom Hearts
อันนี้ก็
รู้สึกจะไม่ได้เล่นนานนะครับ
โอ้ยสะพานมันล่องหนดีกว่าวิ่งแม่งไปเลย อ้าวกูล่วง <laughs> เหี้ย นึกว่าสะพานล่องหนแสดงว่าต้องมีอะไรที่แปลกประหลาดไปนะ โอเค แสดงว่าปัญหาแรกคือเราต้องแก้ปัญหาตรงนี้สินะ ประเด็นคือกูจะแก้ยังไงเนี่ย ต้องไปคุยกับไอ้ผู้หญิงก่อนไหมหรือยังไง อ่ะคุย ไปคุยกับไอ้นั่นก่อนเดี๋ยว รู้สึกว่าตัวนี้มันจะอยู่ในภาคของ Final Fantasy ใช่หรือไม่ใช่ด้วย ไอตัวที่มันปาบอลนี่ว่ะ โอเค ตัดข้าม cutscene มาเลย คุยให้มันมากเรื่องมากความ โอเคนั่นจริงด้วยเหมือนจะได้ quest ใหม่อะเนี่ยลองกลับไปคุยกับพวกผู้หญิงอีผู้หญิงสิ yes โหได้แล้วเพิ่มดิฟมาหนึ่ง ไหนใส่เลย ได้แล้วอย่ารีรอครับผม ใช้ได้อยู่นะ ผมรู้สึกตื่นเต้นกับการเล่นเกมนี้มากเลยนะซึ่งเป็นเกมอะไรที่ผมโคตรชอบเลย เป็นการ เหมือนกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งแต่จำหาอะไรไม่ได้เลยกลับมาเล่นอีกที ก็ต้องถูๆไถๆกันไปนะครับผม นะจริงๆด้วยเนื้อเรื่องยังพอจำได้อยู่โอเคข้ามไปเลย รู้สึกว่ามันจะให้หารอยมิติแตกแถวนี้ นี่ไงไอ้นี่มันเดินมาทางนี้มันบอกใบ้เราแล้ว โอเคมิตินี้มีมิติที่ แยกนะแตกแยกเราก็ต้องไปจัดการมิตินั้นให้เป็นมิติ สีฟ้านี่นี่เอง เรียบร้อย ประตูมีอารมณ์ครับประตูแตก <laughs> yes ลุยเลยอย่ารีรอ เชตโตโครามาส กดชิปก่อนให้จอมันกว้างนะ ไงหนู โอ้ไหนไงมันมาแล้วไอตัวนี้แหละ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เดี๋ยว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 ดิเดี๋ยวดิ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยังไม่เรียนรู้ยังไม่คล่องเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหเลือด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 เฮียเลือดเลือดเลือดหลบก่อนหลบก่อนโอ้ใช้เล่นเลยว่ะเฮ้ย โอ้โอ้โอ้ใช้เล่นเลยโอ้ใช้เล่นเลย
ดีครับ
สวัสดีครับโอ้โหแม่งโดดลงกันโอ้ยเชี่ยแม่ง โหดว่ะ โหดเหรอได้ข่าวว่าฮอส อ๋อพอเคลียร์ dungeon เสร็จแล้วนี่ก็จะมีอะไรเนี่ย จะมี warp เป็นอย่างนี้ให้ขึ้น แล้วไงต่อเนี่ยอ๋อกดออก ออกจากมิติ โอ้ยไม่ใช่ออกว่ะไปมิติต่อไป ยังมีให้กูบู๊อีกนะเนี่ย เฮ้ยไอ้เหี้ยใจเย็นดี ใจเย็นใจเย็นดูเลือดกูเล่นหรือเปล่ากูเล่นไหมดูหน้ากูด้วย โอ้โหไอ้เหี้ย โดดหลบกันโดดหลบแบบดิจิตอลกันไม่ได้เลยอย่างงี้ ไม่หมูอย่างที่คิด โอ้เก็บไป2แล้วตอนนี้ ดูเลือดดีครับ โอ้ตอนนี้ max level แล้วนะ อีกไม่นานคงใช้ ulti ได้ แม่งอืดๆไงไม่รู้วะ ไอ้ ulti โดนใครวะนะเฮ้ย ใช้แม่งไม่โดนใครเลย ulti เปลืองไหมเนี่ยฮือ ไหนอีกเอ้ยอันนี้มันมีอะไรซ่อนอยู่ แน่เนียนเหรอฮะเนียนเหรอเก็บให้หมดครับ โอ้ level up เลยครับตอนนี้ โดดแบบดิจิตอลครับ หวดเฮ้ยโอ้ยโดดแบบดิจิตอลโดดแบบดิจิตอลหลบครับ หลบแบบดิจิตอลครับ หวดสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้เลยฮะณจุดนี้เนี่ย เฮ้ย drop item ด้วย drop อะไร potion รู้สึกว่าเลเวลเอ้ยยังไม่หมดอีกเหรอ นี่เป็นไงโห skill แม่งแรงดีว่ะ ฝั่งนู้นรู้สึกว่ายังไม่หมดโอ้โหข้างล่างมีอีกเว้ยเฮ้ย
เลย
โอ้ยเชี่ย
เก็ตแอม
จะทำหาอะไรกู cast Kingdom Hearts อยู่ โอเค ตอนนี้รู้สึกว่าจะได้ skill เป็นไง ulti ตายกันเป็นเบือ ยังไม่หมดอีกเหรอนี่ยังไม่หมดอีกเหรอฮะเยอะกันเกินไปเปล่า แม่งถึกว่ะ เหมือน max level ของดาบจะเพิ่มขึ้นนะ โอ้ยมีของให้ซื้อด้วย เอานี่ก่อนเลยเนี่ย เอาให้หมด เหมาให้หมด เหมาทั้งหมดที่มี เรียบร้อย โอเค เดี๋ยวเกมนี้เดี๋ยวจะ cast เป็น map ไปนะ พอจบบทสรุปของ map นี้ปุ๊บก็จะตัดไป part ต่อไปแล้วกัน อันนี้รู้สึกว่าเราจะให้เจอใครเนี่ย เหมือนจะเป็นเพื่อนเรานะ ท้าไฟป่ะเนี่ย เห็นถือไม้อย่างงี้ นั่นจริงด้วย อย่านะเว้ย เอ้ย กัน เอ้ย กัน โอ้ แม่งด่าไอ้เหี้ย เอา เอ้ย เอ้ย เดี๋ยว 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 โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ฟึบ ฟึบ หลบ หลบก่อนครับ หลบก่อนครับ แม่ ไม่ได้แดกแล้วครับ วูดเวิร์กดี วูดเวิร์กดี เฮ้ยชึบ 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 มา วูดเวิร์กดีครับ วูดเวิร์กดี มีชัยไปกว่าครึ่ง นะ หลบได้ รู้สึกว่ามันจะให้ไปถ้ำอะ ไปทำมะเขืออะไรวะ drop fire ก่อนอื่นใส่ ของที่ได้มาก่อน เพิ่ม damage เนี่ย เพิ่ม strength อันนี้เพิ่มอะไร int ใช่ไหม นี่ def เพิ่มป้องกัน เลเวล ใส่เลเวลไป ร้อย damage เพิ่มขึ้นมาเยอะใช้ได้อยู่ ไม่มากก็น้อย โอเค จุดหมายต่อไปเราต้องไปที่ห้องนู้นสินะ โอ้ เป็นการกิ้งที่ใช้ได้ เข้ามาแล้วตัด cutscene ด้วยเหรอ โอ้ยเหมือนเราโอ้ยได้ไป map ต่อไปแล้วครับผมมันจะจบ part นี้แล้วนะ น่าจบโอ้ยบอสนี่ว่าเฮ้ย มันไม่ได้จบนี่มันสู้บอสใหญ่เลยนี่ว่า ได้เวลา fight ได้เวลาของจริงแล้ว เข้ามาเฮ้ย กูทำ skill ใส่ใครฟึบ โอ้โหหวดไม่เข้าเลย เก็บ max level จากพวกนี้ก่อนแล้วกัน เฮ้ยคิดกูไปกด skill มั่วทำไมวะเนี่ย อืม ทุบทีนึงเอาเลยเอาชัย จริงหลบก่อนทำอะไรวะ อย่าบอกว่ายิง beam อ่ะ เออคืออะไรตีนี้ก่อน <laughs> โอ้ยยิง เหมือนจะไม่ใช่ beam เจอนี้เก็บไปก่อนครับ โอ้หลบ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  โอ้ยตีโคตรไกลเลย <laughs> จะโดนกูไหมเนี่ยฮะ นี่มึงมีดีที่ตัวใหญ่ใช่ไหมเนี่ย โหบอสไม่เห็นจะน่ากลัวตรงไหน ตัวใหญ่อย่างเดียวนี่หว่า หลบกันหลบกัน หวดหวดหวด หวดเออโอ้ยเหี้ยใจเย็นดิ level max แล้ว level max แล้วอย่าไม่เอาไม่เล่น level max แล้วไม่เอาไม่เอา โอ้โอ้น่าอะไร ตบดีครับ เอ้ยถ้าไม่ทำอย่างนี้เดี๋ยว level max หายนะเว้ยเฮ้ยเร็วๆรีบๆเอามือออกมาให้กูทุบซะดีๆ เรียบร้อยครับ บอสตายยัง อ้าวเฮ้ยยังมีต่ออีกเหรอ ใครทักมา โอ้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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอานี้ก่อนเอานี้ก่อน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเยอะเยอะเยอะไอ้สัตว์เอ้ยแม่งอดจนได้ <laughs> สาจะเอากล่อง จะเอาแต้ม เฮ้ยแต้มทุบ ทุบเสร็จกูก็ทุบนี่ต่อเลย เป็นไง ตามด้วย skill ต่อเลย เพียวๆหน้าพังไปดิหน้าสั่น หน้าสั่น เอาเว้ยเฮ้ย เอาเว้ยเฮ้ย ปล่อยอะไรอีกเนี่ยมึงจะปล่อยอะไรอีกเนี่ย โอ้แม่งยิงเป็นโอ้โหไอ้สัตว์ ยิงอย่างก็ปืนกลเลย ใครจะไปหลบทัน โอ้โอ้ยเชี่ย เอาไอ้เชี่ยกูกระทุบทางนู้นทำไม ปล่อยนี่เอ้ยเร็วๆแม่งโอ้โห อดเลยกู แม่งกดสลับกันจะกดดิฟไปทางด้านนู้นแม่งดันมัน skill เฉย เฮ้ย ทุบไปทีนึงโอเค อันนี้ skill ได้ เรียบร้อย เอาหน้ามาให้กูทุบซะดีๆไอ้หนู ทุบทุบอ้าวเฮ้ยเฮ้ยยัง อีกแล้วกูหลบอะละหลบด้านข้างอะละ โอ้โหหลบด้านข้างมันก็มาด้านข้างไอ้เหี้ย พวกกวนตีนนะเนี่ย นี่มึงกวนตีนกูวะเนี่ย โอ้โอ้ไอ้เหี้ย งานนี้ไม่มีพลาด อีกทีเดียวไอ้เหี้ยเอ้ย ทีเดียวเท่านั้นน่ะให้กูไม่ได้เนี่ยฮะ เจ็บใจยิ่งนะ โอ้แป๊บหนึ่งร้ายกาจเนี่ยเสียจริงๆ มันต้องอย่างนั้น มา โดดหัว ทุบ มันต้องอย่างนั้นน่ะชนะแล้ว เหนื่อยแล้วพอแล้ว ตายยากตายโอ้โหมึง โอ้มาอย่างนี้ มาอย่างนี้โอ้โหกูจะเข้าไปทุบยังไงเนี่ย กูจะเข้าไปทุบยังไงเนี่ยเฮ้ย ไม่ดีมั้งสอง มาเยอะอย่างนี้พี่ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ อะไรอะไรสอง โอ้โหเสร็จดิอย่างนี้ก็รัวๆเปิดช่องโหว่ เฮ้ยกูมีความรู้สึกว่ากำลังจะโดน จริงๆด้วย โอ้โหมูมึงไล่โดดทุบเลยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้โหโอ้โหไอ้สองไอ้สองใจเย็นโอ้โห โอ้โหแม่งโดดทุบเลยใจเย็นใจเย็น แป๊บนึงเปิดแมปกันผม มองไม่ค่อยเห็นเลย ไอ้สองไอ้สองไอ้สองมีตรงกลางนะไอ้สอง แม่งเปิดเร็วๆดิ โอ้โหโดน โอ้เชี่ย ขอเข้าไปหวนหน่อย ไอ้เชี่ย โอ้ยเข้าไปหวนไม่ได้เลย โอ้ โดนอย่างนี้นี่ จุ้งเหมือนกันนะ อู้ไอ้สองไอ้สองใจเย็น โอ้ โอ้โอ้มึงไล่ทุบมึงไล่ทุบอีกกูไม่ใช่เห็ดในมาริโอนะ มึงมาไล่โดดเดียบหัวกูอย่างเงี้ย ไปไกลเลยไปไกลเลยไม่ต้องมองเลยไม่ต้องเข้ามาเลยไป กูจะเข้าไปตีมึงยังไงวะเนี่ย อุ้ยได้แล้วครับ อัด skill ก่อนเลยงานนี้ ตามด้วยตีธรรมดารัวๆเลยทีนี้ โอ้มีความรู้สึกว่านานโดดหลบทันนะ ฮู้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 แม่งโอ้โหแม่งโดดไล่เหยียบ ระวังระวัง ไม่ได้ครับไม่ได้ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นสอง งานนี้พี่ไม่เล่นนะดูหน้าพี่เล่นไหม หน้ามึงยิ้มแฉ่งมึงยังล่าเริงได้อีกเหรอเนี่ย ตัวละครกูแม่งโคตรล่าเริงเลย โอ้ หนึ่งครับรอจังหวะครับเข้าไปซีซัวเดี๋ยวไม่ได้หัวครับ อ่าฮ่าอ่าฮ่าอ่าฮ่าแล้ว อุ้ยโดดหลบไม่ทันโดดหลบไม่ทันอุ้ยแต่ ใกล้จะ mission complete แล้วครับ คาดว่าทุบแม่งอีกทีเดียวแม่งคงจะ หลับไม่ฟื้นตื่นไม่มีโอ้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 ย ดี ดิฟหลบทันนะสไลด์หลบทันกิ้งตัวหลบนะแบบดิจิตอลทัน มันนั้นนี่หลับแน่ๆกูชีวิตคงหาไม่ อย่าไม่เอา ไอ้เชี่ยมึงรีบๆเปิดให้กูเข้าไปทุบดิ มึงโดดเดี่ยวหัวกูนั่นแหละ ไม่ใช่มาริโอในเห็ดเอ้ยไม่ใช่เห็ดในมาริโอนะเนี่ย มาแล้วมาแล้ว โอ้โห โอ้โหใจเย็นใจเย็น แม่งจมมุม โอ้ยเปิดทีเฮ้อะพอเอ้ย เลยกูครึ่งหลอดแล้วนะ เปิดแล้ว ไม่เปิดอ่ะ เฮ้ย มึงเล่นมุกนี้นานไหมเนี่ยฮะ นี่เสียเวลากับจัดการบอสนี่ไปหลายนาทีนะ โอ้ยเปิดแล้วเว้ยเฮ้ย พุ่งมาเลย ซัด skill ทั้งหมดที่มีโอ้เป็นไง หลับ หล่อสัตว์ ระดับ A แสดงว่ายังกากอยู่ยังไม่ได้ระดับ S มิติเปิด อะไรอยู่ข้างหลัง จะบอกยังไม่จบอ่ะ ข้ามมาเลย cutscene เนี่ยไม่ดู โอ้ยเหมือนเรามาเกิดที่เมืองมาตื่นอีกที่เมืองหนึ่งเมืองอะไรเนี่ย อ๋ออีเมืองลูกเป็ด3ตัวนี่เองโอเค save ก่อนเลย โอเคก็มาต่อกัน part หน้าแล้วกันนะ part นี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน แหมช่างเป็นอะไรที่เมามันจริงนะ เจอ part หน้าผม